าน
เบือบปาดโตโต
ว้าว
อ้วนน่ะ
โตโต
ยังสิก้อยแซ่บอร่อย
โตโตโตสมเนียบ่สมเนียนี่เจ้ายังลูกก้อนเหรอ
แม่
เอาผักหวานผักหวานนี่มันอาจสิสุกยากก็
นี่ตุ เอาเห็ดเฟี้ยงลง
เห็ดเฟียง แม่น เฟียงลงไป มูลพิษนายุดน้ำ
น้ำพริก แม่นแม่นแม่น
จิ้มไข่มดแดงน้ำจังน้อยกันนะ
จางเข้มบ่
พอดีเลย
นัวบ่
พอดีมาเด้อจ้ะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
เห็ดเฟี้ยง
ใส่เห็ดเฟียง
เตียงเดียงเตียงเดียง
โอ้ยไอ้ปุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีเอ็ดโอ้
โอ้ยไอ้ปุ้ย
ย
ตายเป็นไหมขาเตียงเลย
โอ้ยน้องเอ้ย
โอ้ยคนนั่งโอ้ยผู้หน่อยนี่ใครเนาะนั่งว่าตาเกิงเนาะ
ตายตายตายพี่น้อง
เอาสวัสดี FC สุหมองสุวรรณแล้วครับตอนเช้า
สวัสดีจ้า
บรรยากาศเย็นๆไปหายังไข่มดแดงมาล่ะก็สิมาเรียกมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับมื้อนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องนั่งไกลกันบ่ได้
เตียงเดียง
มันเดี๋ยวเลี้ยงเอาคนละมุม
จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเรียกกันไข่มดแดงจ้าหมัน
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แต่ไข่ใหญ่ๆ
เดี๋ยวเอาใส่ซ้ำมันจังสิอันนั้นไง
เอาเทแม่สิเท
ขอเทศแล้วไข่แตกเลย
โดนจุดลงปันไข่เป็ดไข่ห่าน
เบือบปาดโตโตโต
ว้าว
อ้วนน่ะ
โตโต เอาหน่อย ปาดโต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 
เอา
ใน
ว่าท่านหมด
สวนสวนสวน
มายาเด้มเอา
ว่าท่านหมด
สวนสวน
ป้า
แล้วไข่ขี้ขางมันก็ยังหลายเนาะ
มันไข่หน่อยไข่ใหญ่ธรรมดามีไข่หน่อยไข่ใหญ่
แสดงว่า แม่น
แม่น
คือไข่เป็ดไข่ไก่นี่ล่ะบางเทียมันก็
เอาไว้ไปทางคุณพี่น้อง
ไข่เต็มบ่เต็มเพิ่นว่า
เอาไอ้ปุ้ย
ไข่ห่านพร้อม
แม่น
ไข่ เอาเรียกว่า
เฮาบ่มีผ้าขาวเฮาเลยบ่ได้แจงจ้ะ
ไม่ต้องแก้หรอกเฮาซอยกัน
ไข่ใหญ่ก็ยัดใส่ปากไข่น้อยก็เรียกไว้
มันบ่ กินไปพร้อมเด้พ่อใหญ่รุ่น
เอากองเขาบ่มีตู้
เดี๋ยว ท่านเอา
นี่แล้วมันเป็นธรรมชาติแล้วมีตู้เอ้ยขันสมควรเฮา
เฮาส่วนมาแสนแสนดีเนาะ
สดๆเลยเนาะเฮาได้มาสดๆเลย
แม่น
สอนมา
สอนมาสด
ตัก
เอาสอนมาสดจังได๋สอนมา
แม่นเอามาช่วยไหม
ถ้าพี่มาตักบับตักบับมันบ่
แม่น
ป๊าดมึงดู
แล้วแต่ถนัดไผมันเด้อพี่น้องพี่น้องสิเอา
แต่ไข่งามๆใหญ่ๆ
ออกจั่งใด ก็ได้
ลางคนก็เอาส่วนผ้ามาแกง
แม่น
ส่วนแพอีโป้มาแกง
เอาแพ้อีโปกำนันปูไปใส่
เฮาบ่มีผ้าขาว
พุ่นแล้ววางอยู่เตียงพุ่น
บ่หาแต่ผ้าขาวหยาผ้า
เอาแพโป้
ผ้า
อิหยัง
ก็ได้เจ้
หยังก็ได้ว่าแต่แพอีโป้ส่วน
แต่กี้เฮาอั่นก็เอากินเอาเสียเฮานี่ล่ะแกง
แม่นส่วนเสียส่วน
ยามนั้นเฮาก็ไปอั่น
ล้างออก
ล้างออกคือเก่าบ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ่ได้
แม่น อิหยังมากมายอยู่ติ
พิถีพิถันยากมายดอก
บู
เอาอีหลีเด้
เอาก็บ่ทันว่าหยังนี่ล่ะ
แย่มาสิแม่ก็เอาเสียลูกนี่ล่ะว่าพื้นน้อยๆแหม
ส่วนเสีย แกงวิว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 
แกง โลด
สดไหมตุ
คนละทับพี่
ทับพี่
มันสิเฮ็ดยากไว้ปุ๋ยข่อยว่า เฮ็ดจั่งใด
เอาจั่งซี้เดี๋ยวไปหาสน
ลองย้านว่าคันบ่เสียเมียเลย
โอ้ย้านว่าเสียเมีย
ไปนุ่น
ผู้ใดเสียเมียได้ดีเบิดเพิ่นว่า
นี่ไหม
ไปสนเพ่โปจะมาได้ไปนุ่น
เดี๋ยวสนแพอีโปมา มันต้องเอาน้ำใส่อีกตัวเมตู้คนสิเอาสนแพอีโปใส่
เอาสิเด้ปุ้ย แม่นต้องเอาใส่หลายๆ
ตัวเละตัวเละจังหน่อย
โอ้ได้เทื่อละหลายอีหลีตัวหลายปุ้ย
แม่น
นั่นน่ะ
เอาออกได้ยาที่เรียกไข่มันให้
โอ้
ซอยกันซอยกัน
เรียกโตมันให้
สิเรียกออก แล่นไปซอยกัน
เดี๋ยวขอซิมเด้อจ้ะ
เอากินรสไหมตู้บ่แม่งดอกหลายอยู่
เอา
ซิมตัว
พี่น้องปฏิว่าทั้งอยากทั้งกินแต่ว่าซิมเบิ่งมันก็สดมัน
ทั้งกินทั้งกินทั้ง
ก็บ่เป็นหยังเด้
แซ่บไง
ยำแต่เปาะ
หญ้า บ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะทั้งไฟกินไปนำนั่นล่ะ
แม่นสมควรกับเปาะเรื่อยตัว
มันนั่น แม่นมันสด
แม่น
จักหน่อยสิเป็นแม่เป้งเนาะ
แม่น
เป็นแม่ปิ้ง
เจ้าน้อยก็บินวุ่นวันวุ่นวันตัวขันเฮาออกบ่ทัน
แม่ปิ้งบน
นี่แล้วของแสบอีสาน
เพิ่นเอิ้น แม่ปิ้งบนฝนสิแห้งบ่ตกแห้งก็แล้งคักว่าซั่น
ตำราเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
โอ้ยเว้าปานว่าเพิ่นนั่นเป็นผู้เฒ่าเนาะ
ของสูงของสูง
ได้ยินพ่อแม่พาเว้าเพิ่นพาว่าจั่งซั้นเด้เนาะ
ก็ได้ยินผู้เฒ่าแล้วเว้ามา แม่น โอ้ยฝนสิแห้งเห็นเกิ่งตะเว็นจั่งซี้
แม่ โอ้
บ่ท่วมก็แล้ง
บ่ แม่นบ่ตกแห้งก็แล้งคัก มีสองอย่างเนาะ
ผลสุดท้าย เดี๋ยวไปหาสวนแพร่ข้าวกัน
คอลวกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะ
ออกฮ้อนเวิดๆอยู่คอ
เรียกแล้วพี่น้อง เรียกเริ่มห้อมแล้ว
นี่
ทางนี้โอ้ยบ่งดู
ส่ำนี้เปียงมันยังสิก้อยแซ่บอร่อย
โทษโทษเนาะ สมเนียบ่สมเนียนี่ติ
แม่น
บ่ต้องใส่บักนาวเลยนี่
โอ้ยมันบ่แม่นแนวใส่บักนาวเด้ทิด
บ่คันนั้น
นี่บ่มี
คันมันมีแต่ไข่อีหลีนั่นใส่
โอ้มันสิจั่งสิหอมซั่นติ
แม่นมันถือกันกับข้าวคั่วแหมแต่ว่าคัน
จั่งสิแจ่ม มันคือพม่าที่นี่หั่นทาแป้งแหม
มัน
เนาะ
เด้
แป้งหยังล่ะว่าปุ๋ยที่เขาทาแหมชื่อของพม่าแหม
แม่นหยังบุ
แม่นหยังบุเอาคนสิทาวนๆจั่งซี้
เออถ้าวนๆเป็นเปื้อนเป็นเปื้อนแล้วก็เอา
เป็นแป้งนั่น เป็นแป้งน้ำๆอะติ
หวีมาแปะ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 แหม
โอ้เป็นอัน
ก็เป็นตาหักของเพิ่นอยู่เด้เพิ่นเฮ็ด
ดอกไม้น่ะนะ ติเอา
ทางพม่านั่น
เฮ็ดลองเบิ่งกันนะ
ตะเลาะตะแหละอยู่นั่น
มันสิเป็นตาฮักคือเพิ่น
หาเที่ยคือว่าติ
แม่น
โอ้ได้หลายเติบแล้วเนาะถือว่าสมควรถือว่าหมานเมตู่โอ้ยดีใจแล้วว่า
อันนี้บ่
ตบมือแปะๆเบิดแล้ว
เออโอ้ข่อยดีใจดีใจไปนะ
ทั้งตัวมือทั้งถืบขาหมดแรงกัด
<laughs> เอา
ป๊าดพู้นแหมพี่น้อง
เรียกให้แล้วล่ะอีกน้อยก่อน
บัดนี้ไฟออกเลยแหละ
ไฟเลยติ
มันก็เก็บออกจักหน่อย
พุ่นไหมถาดพระเขาพวกนี้ผือลือ
นะ ไฟออกไปป่วยเฮา
คักคักคัก ก้อยก็แซ่บแกงก็แซ่บ
อันนี้สิไปปล่อยเด้พี่น้องจักหน่อยมันก็ขึ้นแตกหยาบๆนี่ใบขี้นิลเด้นี่
เนี่ย กินนี่ม่วนใบกระเดา
ว่าแม่นใบขนาดบ่
คันใส่เวลาอยู่ประมาณจักชั่วโมงกว่าๆหรือว่า2 ชั่วโมงนี่แหล้วเนาะมันสิฟื้นโตของมันนี่เนาะ
มันสิฮอดชั่วโมงบ่แต่ว่ามันก็สิเริ่มเอานั่นเห็นว่าหลง
ค่อยๆฟื้นมาเรื่อยๆ
แม่นมันสิค่อยฟื้น
จังสิไปปล่อย คิดว่า
ว่าแต่เอาออกจากน้ำนี่ล่ะเดี๋ยวมันก็
อยู่จังได๋สิเอาไปปล่อยห่มใดเพราะว่าอีนี่ล่ะพ่อสิได้แย่กิน
เอาไปกลางทงเฮาบ่ปู
คืออยู่เด้เนาะยามนั้นเราก็ได้ไปแย่เอามากิน
แม่น ให้มันมีอยู่ซุหม้องแหมปู่ คันหาที่เฮาก้อยหยังเฮาก็
ปั๊บเลยว่าติ
พอได้มีหม้องนี้มีหม้องหั้นมีจั่งซี้บ่ได้ไปไกล
โอ้ ผู้หญิงหนึ่งผู้เพิ่นอยู่ประเทศนอกอยู่ไกลอยู่ไกลผู้เพิ่นบ่ได้หาไปอยู่ไปหากินเนาะ
แม่นอยู่ปู่
โอ้ยก็จะมาอ่อนซ้อนไข่มดแดงหมู่เบาปุ๋ยแม่น้องวันศิลป์ไปแง่แต่เนาะมาได้คักได้แน่แต่สิไหวเด้
คัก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 
อยากส่วนมึงคำใหญ่ๆเด้มันว่า
ตัวนี้ก็ ฝนลงฝนลงเทื่อเดียวได้นี่
ก็ถือว่าได้หลายคักเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ถาดพระเขาใหญ่เต็มปื้อเลยนี่
พุ่นแหล้ว
ตลาดเช้าบ่น้อยบาทเด้อครับนี่
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
โอ้เท่าใดก็ซื้อโลดเถาะพี่น้อง
กว่าสิได้ก็ข้อลวก
เจ้าว่าเพิ่นสิได้จนคอลวกหมด
ข้อลวก แม่นๆๆมดแดงกัด
อันนี้มันกล้องอันตุ๊ตู่ฝากผักหวานมาให้เด้อพ่อใหญ่รุ่น
ไปละ
นี่ เปิดเราเด้เปิด
ใช่ล่ะเบิ่ง
เปิดเบิ่งแล้ว
แบ่งอันพี่แบ่งน้องไปครึ่งหนึงแล้ว
โอ
ข่อยเลยเอา
โอ
้ย
ห่อใส่ตู้เย็นไว้แหม
้ เป็นผักหวานป่าติ
เข้ากันมับเลย
ผักหวานปลาพะนะแมว
หยา
เป
สิน
อ๋อเป็นตาแซ่บแท้
ิด พอดีเลยอันเบ้าปุ๋ยเอาไปแกง
เนี่ย
ปันกันไปแกงพี่น้องเอ้ยมึงดู
อ่อนๆอยู่เด้เนาะ
อ่อนๆอยู่หยา
แม่นๆทางนั้นมันถุงเห็ดเด้อเหลียวเห็นพ่อลีเลียดลีเลียดนี่
นี่ อันเฮ็ดเมตู้สิแกงใส่
นี่หยังไอ้ปุ้ย
แกงใส่
มาซิม
เอาคือหวานแต่
เนี่ย
เอามันกินดิบได้อยู่ติ
ปุ้ย
ไหน
ไผว่า
ไม่ยังหรอก
โอ้ยบ่ปุ๋ย
<laughs>
อันเนียนว่า
มัน
อ่อนๆนี่
โอ้ยตี
หวาน
ผักหวานตี
ผักหวานอันผักหวานปลาเพิ่นติ
อันนี้แม่นอัน
จักเป็นอิหยัง
นี่นี่อันนี้
นี่ที่เด็ดที่เด็ดนี่
ที่เด็ด ที่เด็ดคัก
แต่ว่าตอนเช้านี่ก็สิ
งามคัก
ปันกันครับแบ่งกันให้เบ้าปุ้ย
แม่ วันศิลป์สิไปธุระพี่น้อง
แม่น
ไปธุระธุรังอยู่เพิ่นว่า
กะทันหัน
ก็เลยสิแบ่งกันไปกินแม่ตู้ก็สิแบ่ง
แบ่งไปให้ผู้เฒ่า
ผักแม่นผักหวานนี่
ผักหวาน
นำ
กับผักหวานนี่ก็แบ่งกันผักหวานนี่ก็แบ่ง
แบ่งให้เบ้าปุ้ยไปนำ
ไม่ต้องต้มยำไม่ตู่กินผักหวานลูกกินครับเดี๋ยวน้ำกรด
โอ้ย
ไล่เป็นตอนเป็นตอนไปเลยติ
น้ำ
ได้สดน้ำได้ถอบ่ปุ๋ย
ย่าเฒ่ามากมักเลยนี่
นั่นละ
สิเอาไปให้เลาแกงใส่ผักหวานพอดี
แม่ตู้ไปเอาถุงพลาสติกมา
เดี๋ยว
อันเอาผักหวานให้เบ้าปุ้ยนำ
มื้อวานนี่ป้าเลาได้เห็ด
เฮ็ดหยังล่ะ
อยู่ต่อ
เฮ็ดต่อต่อกัน
เห็ดเห็ดขอนขาว
ตอนไม่ตอนยาหน่อยแก่มาปีนั้น
โอ้
บ่แม่นตอม่วงอันที่เลาอั่นเอามาไว้เรือนนั่นแหม
โอ้
ได้คู่หนึ่งพู้นเดะแต่ว่าหั้งแก่แล้วอยู่
ปาด
บ่เห็นน่ะ
โอ้
ข้างๆแหม
อยู่ตรงข้างเฮียน
ข้างๆเรือนนั่นแหมบ่เห็น
โอ้
เฮ็ดต่อเฮ็ดกระดาษ
ก็พอดีแหละเลา
เอาถ้วยเอาถ้วยเอาจานมาใส่น้ำได้ไหมตัว
ขอนขาวมันสีขาวแหม
แบ่งกัน
บ่แม่นเห็ดตอเดะ
แบ่งไข่มดแดงน้ำ
บ่แม่นเห็ดตอเดะ
นั่นไปถ้าเบ้าปุ๋ยปีแกงน้ำ
อืม
ให้พี่น้องแจกพี่แจกน้องไปกินน้ำเสร็จแล้วผักหวาน
พอแล้วนี่ตัวไรแล้ว พอแล้ว
พ่อจะเบ้าปุ๋ยปีแกงสู้ยาเฒ่า
มันจะได้
เพิ่นสิเอาไปให้ย่า
ยาเฒ่ากินน้ำตัว
มันจะได้แกงว่าเขาไปกินน้ำทางหมดนี่
ห่วยยาเด้อเบา บ่เป็นอัน
เดี๋ยวบัดนี้แม่มันสิแบ่งเอา
แบ่งปันกันไปกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ปั่นเอาเลยแม่สิน อันนี้เฮาต้องอันเด็ดกลางมันออกบ่ปุ๋ยบ่ได้เนาะเอาลงเลยเด้
มันอ่อนเมิดแม่นอ่อน
มันอ่อนหน่อยเด้ไม่ตู้บ่เป็นหยังดอก
เอาลงเลยเนาะ
นั่นล่ะ แบ่งกันไปกิน
น่าสิไปล้างเห็ด
ตอนเช้าล้างเห็ดเช้าสิแกงเห็ดใส่ผักหวานใส่อัน
แกงเอาเลย
มือหยุมแล้วก็ยังบ่แตก
ไข่มดแดงน้ำเหนียวเนี่ยมันแซ่บก้อยน้ำจักหน่อยไปซั่นแหล้ว
เออ
เอาอีตู้เฮาอยู่ไสล่ะบัดนี้
ห้วยบ่หาแต่ใส่ตู้เดี๋ยวมีตู้
อีตัว
อยู่คู่สางามมันหยังนี่
อยู่นะ
เตี้ยโอ้ยไปมาเบิ่งหน้ามันงามปานใดแล้วนี่
แม่น มันต้องสัมผัสด้วยตนเองตัว
โอ้มันยังแซ่บเตี้ย
แม่น
เอา เปิด
เนี่ย ขนาดแบ่งเอาเลยเด้พี่น้องพี่
แบ่งไว้แล้วถ้วยไงพื้อลือ
เพราะว่าบางหันมันพูนขึ้นจังสิโจโก้
โซกันกับเบาปุ๋ยอยู่ป้าดสิบ่แม่น ส่ำนี้สิบ่แม่นว่าเงิน150พุ่นบ่เนาะ
โอ้ยบ่มาสิได้พย
โอ้ยมัน
เตี้ย
รุ่น
เอา
แม่นบ่
หาเว้า
ตัวใดก็ให้เพิ่นโลดพี่
อืม
เตี้ย
น้อง
เตี้ยเพิ่นว่า 200 ไก่เพิ่นโลดว่าเตี้ย
คร่าวๆไว้ คร่าวๆไว้บ่ต่ำกว่า400ครับจานนี้
เพิ่นหายาก
เตี้ย
แม่น
ปานนั้นติเด้อนี่
แม่น
เอา
โอ้
ขายเท่าใดก็ขาย
แสดงว่าเฮาได้ค่าคือตัวคั่นมื้อนี้เนาะ
แล้วแม่วันศิลป์ก็สิเอาไปแบ่งหญ้านำจ้ะ
ว้าย คัน บ่แม่นว่าซี้ว่าพูนดอกหาถ้าเป็นเซียนแม่ค้านี่บ่ต่ำกว่าหลุดตะพัน
มาให้ย่าเฒ่าแล้วมัก
ถาดเนี่ย
แม่น
ปาดทู
เอาให้เพิ่นโลดให้เพิ่นเท่าใดก็ให้เพิ่นไปจะว่าเพิ่
กว่าเพิ่นสิได้ส่ำนี้จนว่าลวก
แม่น
นสิได้
แขนลวก
คือเฮาไป
ผู้หญิงหนึ่งงอนต่อลวกเบิดเนาะ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
คืนแล้ว
ขึ้นแล้วน่ะ
นั่น
ไหนดู
นั่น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 
ไตออกแล้ว
โอ
กำลังขึ้นนั่น้
ยำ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 
นั่นนั่นนั่น
แม่นสิทันได้พอชั่วโมงหยัง
ยำแล้วนี่
นั่น
โอ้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 โซกันบ่พอข้าว
แล้วบัดนี้ปู่ก็เอาไปปล่อย
ปูสิเอาไปปล่อยพุ่นละข้างทงพุ่นละ
เอาไปขึ้นข้างไว้เทิงงามันแน่เด้อปู่
แล้วมื้ออื่น
คันเอาไว้
มันสิบ่
ปล่อย
เงา
ตกติ
บ่คันเอาไว้เงามันนะแต่มดแดงงามมาจ่อก่อนนี่บ่ฟื้นนี่
แม่นบ่
สู้มดแดงงามบ่ได้เด้
ไปปล่อยมื้อแลงมื้ออื่นเฮามาแหย่
ห่วย
หึ
บ่ได้
เจ้
บ่ได้บ่ได้
แม่น
ไปเฮาบาดนี้
ไป
ไป
แยกย้ายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ข
ผู้สิไปธุระก็ไปหมู่ผู้กันกับ
นาดนั้นก็ เต็มถาดพื้อลือพี่น้องเอ้ยขนาดแบ่งแล้วก็ได้
จะแม่นคักเนาะ
เข้ากันคักเห็ดเฟียงก็มีผักหวานพร้อมไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
อยากให้เห็นอีก
สุดทางนั้นสุดทางนั้นทาง
จัดไปสุดยอด
แต่ว่าเราสิแกงคือ
แซ่บเนาะ
แม่น
สิหยัง
เอา
อาหารอิสานแต่ถ้ามื้อเจ้าสิเฮ็ดเด้อบัดนี้
ไปเฮา
ข่อยไปเด้อบัดนี้เตี้ย
คือสิว่าน ข้าวคั่วหัวหอมลงนี่ความเขาตุยกินก็บ่แต่บาดไปเกินพี่น้อง
ปลาแดกนัวๆนุ่งๆปัวลงจังหน่อยว่าติ
ว่าแล้วก็ไป
โอ้เราก็ไป
ไปไปกันไป
มึงข่อยไปเมียนให้ใกล้สิเจน อัน
เอาตรง
หมดแดงฟื้นแล้วมีตู้
เอาไปปล่อยเถา
เพราะว่าสิเอาไปปล่อยนี่แหละนี่
นั่นเอาไปปล่อยไป
ปาดมึงดูพี่น้องกำลังยำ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 ขึ้น
ปล่อย ไปปล่อยไว้ ถ้าเฮาบ่ใส่แป้งใส่หยังมันก็ฟื้นจังซี้ใส่น้ำมันฟื้น
ไปเอาหมดแดงไปปล่อยข้าวก่อน
นี่รุ่นเสียมาปล่อยจ้ะแม่นหยังล่ะเฒ่า
โอ้ยถุงพลาสติกนั่น
เออเอาปล่อยโลด ปล่อยนำมันนั่นล่ะ
โอ้กำลัง ฟื้นเซี่ยวๆอยู่ ไปอยู่ทางนี้เลยสู
เดี๋ยวมันก็ฟื้น
เห็นมันมาอยู่บ้านหน้าเจ้าของนี่
ไว้ต้นใดแน่สิปล่อยต้นนั้นเฮาเซาห่มบ่ไปปล่อยดอกต้นนั้นน่ะ
ไปโลดไปโลดให้มันอยู่นำกันหลายๆมันสิได้ นั่นมาพี่มา
ปล่อยไว้เฒ่าปล่อยไว้ มันแผ่เนาะ
โอเคมดแดงอันสายพันธุ์นี้มันนั่นหายากอยู่ได้ไหมตัวสายพันธุ์ไข่เนี่ย
ไข่ดีคักเนาะจะว่าบ่
แม่นมันสิโตหมู่หนึ่งมันหมู่หนึ่งสิบ่ไข่เด้อหมู่หนึ่งสิบ่ไข่หมู่หนึ่งเป็นเขาเอิ้นมดแดงไหมนี่มดแดงใหญ่มดแดงส้ม
โอ้ เจ้ไข่ตรงดีแม่นบ่
ของแท้หมู่นี้ แม่นหมู่สายพันธุ์ไข่เนี่ยเฮาเก็บมาไว้ถ้ามันนั่น
ถ้ามันแผ่เนาะ
ให้มันเพียมันไข่
เอาแผ่ๆเด้อ
ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตัวเฮา
เดี๋ยว
นี่แหละแกงใส่กันกับไข่มดแดง
ล้างออกจักหน่อยก่อนเถาสองน้ำสามน้ำ
ล้างดีๆเด้อมีตู้มันจังบ่แห
แม่มันยันมันมาแหย่อันนี้ปาดขามันก่อน
ปาดขาปาดตีนมันออก
ปาดขี้ดินออก
นี่ก็ผักหวาน
ผักหวานกับบ่ใส่หมดดอกเถา
ใส่พอประมาณนี่ล่ะ
แม่นใส่พอประมาณกันกับเห็ดกับไข่มดแดง
พอแล้วพออิ่มนี่ล่ะเฒ่า
ไข่มดแดงเพราะว่าแม่มันสินก็บ่ได้กินน้ำเนาะ
แม่นนี่ก็ผักอีตู แกงใส่ผักอีตูผักหวานไข่มดแดง
เดี๋ยวค่อยล้างก่อนนะเถา
หอมๆตัว
เดี๋ยวค่อยล้างก่อน
ผักอีตูนี่หอมเด้
แล้วผักหวานนี่ผักหวานนี่ก็หวานเด้
ใส่กับ แม่นมันเข้ากันพอดีมัก
มันเป็นผักหวานปลา
โอ้ไฟติดแล้วบัดนี้
น้ำบ่ใส่หลายปานใดดอกเฒ่าพอดีหมอเจาะกับ
นี่ละพอดีสดนี่ละ
ไข่มดแดงเฮา
แม่นๆ
ดิบ
นี่ละเถา กัน
ตำพ่อบุบๆนี่
พอบุบๆนี่ละมันยังสิหอมพอมันได้กินพริกหอมๆหน่อย เอาละเถานี่ละได้การเลยนี่
เผ็ดบ่ ตำบักพริกดิบลงไปจ้ะ
บึบ
เอาบักพริกดิบลงแล้วน้ำเดือดแน่เราได้บัดนี้
น้ำ เอาลงแล้วเถา เจ้ายังลงก่อนเหรอมีตู้
เอาผักหวาน
เตี้ย
ผักหวานนี่มันอาจสิสุกยากกว่า
นิดหน่อยว่าเตี้ย
แม่น
ก็ว่าผักยุบเฮาก็สิเอาเดียว เห็ดลง
แม่นเอาเห็ดเฟียงลง
เป็นไงเถา
เดี๋ยวมันปดก่อน
มีตัวคึกๆคักๆได้ว่า
บ่ถนัดปานใด แม่น แกงเห็ดเฟียงก็แกงใส่แต่ผักอีตูแบบนี้บัดนี้
มันมีผักหวานนำ
แม่นเฮาแบบว่าผักหวานจักมันสุกช้าสุกเร็วส่ำใดแหม
ก็
เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันสุกๆไว้ก่อนน่ะ
เพื่อความมั่นใจเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าคันสุกๆเลยคันดิบๆเลยเพิ่นว่า
ผักหวานเนี่ย
แม่นเอียงก็ซ้ำเพราะว่า เหย้าเฮ็ดเครื่องกลางประมาณนี้ล่ะ
ต้องให้มันสุก
เนาะเร่งไฟขึ้นนิดหน่อยเถา สิได้กินข้าวกินของง่ายนำกันเด้อครับ FC สุหม่องสุบ่อนล่ะครับมื้อนี้ ไปเฮ็ดเคียงลง
เห็ดเฟียง แม่น เห็ดเฟียงลง
อันเว้าว่าแม่นวัยรุ่นก็มีตูนบ่ถนัดเด้อพี่น้องอันแกงเห็ดอัน กับผักหวานกับไข่มดแดง
เห็ดเฟียงลงเอาก็
แม่น
มันนั่นจังสิเอาไข่มดแดงลงเถาเดี๋ยวปรุงก่อนเด้อพ่อยังรุ่น
ตำเจียวแหลก พอแล้วมีตู้ นี่ล่ะเจียวกินกับอันแกงเห็ด
ว่างมันก่อน
ใส่กระเทียมแหน่ประมาณนี้ล่ะกีบสองกีบ พอได้จำกับอันแกงเห็ด
แต่เก่าแกงเห็ดเพิ่นก็สิมีแจ่วพริกดิบนะพ่อใหญ่รุ่น
กับแกงผักหวานเนาะ แม่นอยู่ ทีหลังมันก็หอมเด้ ก้อยไข่มดแดงเด้อแม่ตู้จักหน่อยเฮาพอได้สด
เดี๋ยวสิก้อยให้เฒ่า
แล้วก็เพียไว้ทานหมู่น้าพิษน้ายุทธนำผู้เพิ่น
แบ่งไว้
แม่นผู้มาไทยกรุงเทพบ่ฮู้ว่าวางแม่น โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งก็สิไข่อยู่เด้
เราอยากมาแย่อยู่เด้เราไปธุระอยู่
น้ายุทธกับน้าพิษ แม่นๆ
เราอยากมาแย่นำเฮาอยู่
พอได้กินแล้วยังมีอยู่
อ๋อ กับตาก เด้อจ้ะ
ปลาแดกมาใส่ไว้ตู้
น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก
จวกลงไป
ผงแซ่บผงนัวจ้ะ ผงชูรส น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลาแหน่เล็กน้อยประมาณนี้เนาะ
แม่น
จางเก่ง จังเพิ่มอีกทีนึง
แม่นเดี๋ยว
ประมาณนี้
เอาผักอีตูมาเอาไข่มดแดงท่านลงเถอะ
แม่นๆเดี๋ยวไข่มดแดง
แม่นไข่มดแดงกับผักอีตู
พระเอกในเลียง
แม่น
<laughs> พระเอกนางเอกในเลียงน่ะคือไข่มดแดงแล้วครับนี่
นี่
นี่ป๊าดโถ โถโถโถเตรียมถาดพื้นขนาดแบ่งให้เบ้าปุ๋ยแม่น้องวัดทินโดเด้นี่
ไข่มดแดง ไข่มดแดงลงไป
เอาลงเถอะ จงไว้ถ่ายก้อยน้ำแล้วก็จงไว้ทาน
ต้องถามมุนพิษนะหยุดน้ำ
น้ำพริก แม่นแม่นแม่นจงไว้ถามหมด
เรามาจงเทพเราอยากเราว่าสิมาแย่น้ำเฮาอยู่เด้เราไปธุระ
แม่นเอาสำเนียงก็พอแล้วเถอะ
เนาะ
ป๊าดที โคตรเมตู้
คนลวงๆแล้วสิเฒ่า
ซิแม่เถอะผักตู้ลง
เอาไปตูลง
มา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  บึ๊บ
สุดท้ายคือไปตูโรยหน้าเด้อจ้ะ เดี๋ยวแตะไปตูลง
ฟดลวงๆแล้วไม่ตู้ซิมมึงดูเถอะ
ซิมแล้วเด้บัดนี้
ซิมึงซิมึง
ซิมไข่มดแดงน้ำจังน้อยกันนะ
จางเข้มบ่
เป่ากัน
จางบ่เถอะเข้มบ่
พอดีเลย
นัวบ่
พอดี
พอดีเอาตัวกัน
เอาเลยเฮา
ไป ปงปงปง
มาเด้อจ้ะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
ใส่ไข่หมด เห็ดเฟียง
ใส่เห็ดเฟียง ปุ่น
โอ้หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยหอมผักอีตู สุดเท่านั้นละงานนี่แซ่บๆนำกันเด้อครับ FC สมองสุบอแล้วครับเช้านี้
แกงแล้วก็อยากก้อยจ้ะพ่อใหญ่รุ่น
อยากก้อยพอรุ่นอยากก้อย
เดี๋ยวแม่ตู้สิก้อยจักหน่อย
จักหน่อยบ่ต้องหลายดอกเท่าพอดี เกี่ยวจักหน่อยนี่
วัยรุ่นเราจะก้อยน้ำ
พอได้จงน่ะ พิษน่ะหยุดพอดีเล่าได้กินน้ำ เอาพ่อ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 เท่าพ่อส่ำนี้ก็คักแล้วนี่
นี่เนาะ
บ่น้อยปานใดเด้นี่
เดี๋ยวแม่ตู้สิปรุงเลยจ้ะ นี่แจ่ว
นั่นละ ชูรสข้าวคั่วหัวหอมนำลงไปตัว
ข้าวคั่วใส่จักหน่อยจ้ะ น้ำปลาแดกจ้ะปลาแดกก็ใส่หลายปานใดเด้อ
แม่นแม่นแม่นมัน ของเข้มนี่บ่ใครเขาก็ไข่มดแดงปานใดเด้
แม่นต้องพอประมาณ
เขาเนี่ยแต่ของนวลล่ะ
ผงชูรสจ้ะ น้ำปลาจักหน่อยก่อน น้ำปลาจ้ะอ้าว
อ้าวมันเลยตัวมีตัว
กายถ้วย
<laughs> โอ้ยมีนี่
จ้ะผู้เฒ่าเด้อนะ
อ๋อ อย่าว่าสั่นว่าสีตัวว่าเตี้ย
จ้าอ๋อ กินเฮ็ดกินอยู่เฮ็ดอยู่บ้านๆเฮานี่ล่ะ
นี่ตัวเล็กตัวเล็กสิละมีตัว
คนเข้ากันสดๆเนาะพ่อใหญ่รุ่น
โอ้ยขากปวดเหลียวแง่มากมีไหมเนาะ
คักปานหยัง
หอมห่วยๆละมีตัวหอมข้าวคั่ว
หอม ข้าวคั่วพริกป่น ต้นหอมใส่กันเอาบัดนี้คุยเลยพ่อใหญ่รุ่น
ไป นี่กับข้าวตอนเช้าครับนี่ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
แจ่ว
มีแก้วพริกดิบพร้อมแซ่บๆน้ำกัน เอาเด้อพี่สมองสุบัติแล้วครับแซ่บๆน้ำพริรุ่นน้ำเมตู่ตอนเช้าครับมื้อนี้ มาครับ มากินข้าวน้ำพริรุ่น กินง่ายนำกันเด้อครับ FC สมองสุบัติแล้วมากินนั่น ก้อยไข่มดแดงแกงอันหยังก็
แกงผักหวานใส่เห็ดเฟียงใส่ไข่มดแดงจ้า
นี่แนวพริรุ่นมักนี่
มาเด้อ
คุยคำใหญ่ๆมั้งนะ
คันได้กินอาหารชั้นสูงนี่บ่ธรรมดาเด้พ่อใหญ่รุ่น
จับมีตัว
แม่น จ้ำกัน เปื้อเอาหลายๆกัน
คุยเอามันไข่บ่แตก
เตี้ย <laughs>
หอมห่วยๆ
หอมผักหวานเนาะ ลูกก็อยากให้กินเนาะส่งมาให้ มาเด้อตุ๊ๆแม่แจงแล้วเด้อมื้อนี้แจงใส่ไข่มดแดงพร้อม
ลูกสาวแม่ตู่อยากให้แม่ตู่กินผักหวานมาเนาะ โน่ตัวแม่ตู่
สั่งมาแต่น้
สกลนคร
ำน้องอยู่สกลนคร
ตำบลห้วยยางตัวนี้
ผู้ใดสนจิตสนใจก็สั่งเอาได้เด้อจ้ะมาฮอดอันเฮาก็ สดๆอยู่เนาะ ส่ง
ซ้ำปิดออกจากต้น เสียงนกของเชี่ยวๆอยู่
นกปกแม่นบ่
บ่นกเขา
ติ
<laughs> ไม่มี
หลงเสียงนก
นกโปกมันก็โปกโปกตัวนึง
ก้อยก็แซ่บ แกงใส่เห็ดเฟียงก็แซ่บไปอีกแบบเนาะจะว่าบ่
แซ่บเป็นคนละอย่าง วีด่างจน
มันหลายนก
จ้ำแจ่วคูนกับแกงเขาโอ้ยแซ่บครับ
จ้ำแจ่วหรือซดน้ำแจงบ่ติ
แม่น
คุยเอาคือเจ้าว่าอีหลีคันจ้ำมันแตก
แม่นอย่าไปจ้ำมันหลายสอนสดแล้วมันจึงนัวครับโอ้เมืองนี่หมูแดงเต็มอยู่ ไปอยู่ต้นไม้พุ่นซัว จำเนี่ยจำแห้งจำอันค่อยๆจำเมื่อๆเพราะมันนุ่มๆเข้ากัน
ผักหวานเราต้องตักออกมาหลูดออกไปนี่ลุง ตักใส่จานออกมาหลูดออก
มันอ่อนเด้
จังหวะน่ะ เฮาย่านแต่ผักหวานบ่สุกเนาะจะว่าบ่
บ่เคยแกงพี่น้องแม่ตัวบ่เคยแกง
ย่านแต่มันบ่สุก
โอ้ มันใจหลาของป้า สุกๆเลยดิบๆเลยต้องจังได๋
แซ่บคักไปรุ่น ไข่มดแดงก็แย่ออกจากต้นมาสดๆเนาะจะว่าบ่ แต่ว่าคนนี่สิบ่สดปานใดเด้ถึกมดแดงคั้น
โอ้ <laughs> บอกคือเนาะ คนนี่บ่สดคนมันสุกแล้ว เบาปุ๋ยคือแม่มันสิมันสุกแล้ว
ถึกมดแดงกัดปานใดก็มันเนาะจะว่าบ่ บ่ยอมอยู่ในปานใดก็ หมุนเข้าไป
สิแล้วหาอยู่หากินมันเฮาสิ ธรรมชาติ
บ้านเฮามันบ่มีต้นผักหวานนอกจากเฮาไปซื้อที่ตลาดเนาะ
มัน พอหลวงพ่อสั่งมาปีนั้นมัน800ต้นติมาปลูกอยู่หัวหน้าบ่เป็นซ้ำ
อ้อมสาแหลงแข้งบ่เป็นเลย ปลูกยากเนาะบ้านเฮาเนาะ อันนี้ดินเพิ่นเป็นภูเขาเพราะเพิ่นรุ่น
สิคืออยู่
สกลนครแม่ก็สิภูเขาตัว
ตำบลห้วยยางก็สิสกลเนาะ อันภูเขาหั่นล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
ภูเขาอยู่ดอก
แซ่บอยู่เด้อตุ๊ตู่มาเด้ออีหล่ะ กินข้าวนำพ่อ
แซ่บคัก เห็ดเฟียงก็ยำพลอยดี
แม่น จะได้ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาเด้อครับ ที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อย ขออยู่ดีมีแฮงครับ เช้านี้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดเฟียงพร้อม แล้วก็ก้อยไข่มดแดง ก็แซ่บครับ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
จ้า